นี่ครับพี่น้องพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยครับ นี่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นนะครับ เป็นเห็ดที่ดอกงามอีหลีครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหาเขาเจ้าได้หลายครับเขาเจ้าม่วนกันขนาดพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมีสำใดมือนี้เนาะครับเนาะแต่เมื่อวานนี้หลายอยู่ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้ก็มาพบมาพอกันกับช่องวันนานาอีกแล้วครับพี่น้อง มือนี้ลุงวันจะพาพี่พาน้องมาหาเห็ดครับพี่น้องบรรยากาศของทงไฮทงหน้าครับพี่น้องมีแต่ป่ามันครับ สำหรับมือนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบสองเดือนพฤษภาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง จะพาพี่พาน้องมาหาเห็ดครับนี่เบิ่งบรรยากาศครับ รถ ที่คู่คนพากันมาหาเห็ดครับพี่น้อง จอดเรียงรายเต็มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ พาไปหาครับพี่น้องมีบ่มีหรือจังไดก็ไปเบิ่งน้ำกันไปลุ้นน้ำกันครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็ดเพิงครับพี่น้องนี่เห็ดเพิงครับ เห็ดพึ่ง นี่ครับดอกแรกครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็พออีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับเห็ดครับ นี่ครับเห็ดเพิงครับ เห็ดพึ่ง ก็เป็นเห็ดเพิงหวานหรือว่าเห็ดเพิงไตไก่นะครับแล้วแต่ผู้ใดจะเอื่นครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่แล้วครับ เท่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เท่าก็เอาครับจะเอาไปเฮ็ดเสื้อครับ เดี๋ยวเอาไปปลูกครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้พ่ออีกแล้วครับเห็ดครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดพึ่งครับ นี่ครับเห็ดพึ่งครับ ดอกกำลังงามๆครับพี่น้อง สำหรับตอนนี้เขาก็มาพออีกแล้วครับเห็ดครับ นี่ครับเห็ดพึ่งดอกงามๆครับพี่น้อง ดอกสวยๆนี่ครับ นี่ครับ เห็ดพึ่งดอก งามๆครับพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับพี่น้องนี่นี่ครับนี่ครับดอกหนึ่งครับรีอยู่ในใบตองนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดกำลังออกหลายครับ เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหา ไผมาหาก็ได้ครับพี่น้อง เห็ดพึ่งกำลังสวยๆนี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยครับ นี่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นนะครับ เป็นเห็ดที่ดอกงามอีหลีครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหาเขาเจ้าได้หลายครับเขาเจ้ามวนกันขนาดพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมีสำในมือนี้เนาะครับเนาะแต่เมื่อวานนี้หลายอยู่ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดครับเห็ดอีหยังครับนี่ อันนี้ครับเป็นเห็ดเผิงคือกันครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเห็ดเผิงครับ เห็ดผึ้ง สำหรับนี่เขาเอิญนี่ครับนี่เขาเอิญวานตุบหมูบครับพี่น้อง วานตุบหมูบนี่เอาไปลวกกินกับ ป่นกับแจ่วครับหรือว่ากินสดๆก็ได้ครับบ่ถึงบ่ลวกก็ได้ครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ดึงเอาแนวนี้ครับ นี่ครับ นี่มันจะเป็นจอกแนวนี้ครับ นี่ครับ ดึงเอาแนวนี้ครับนี่ไปกินกับป่นกับแจ่วครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ครับ ดอกนี้ก็ล่างบานครับใบนี้ก็ล่างบานครับบ่เป็นดอกครับเป็นใบครับนี่ นี่ครับกำลังกำลังกำลังจะบานครับกำลังกัน นี่ครับนี่ดอกไอ้ ใบที่ นี่ครับใบที่บานแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ คือวานตุบหมูบเขาเอิ้นวานตูบหมูบครับพี่น้อง กินกับป่นกับแก้วได้ครับพี่น้องหรือกินสดๆได้ครับยำกินจั่วๆเลยครับ ลักษณะของเพิ่นครับวานตูบหมูบครับ นี่ครับ ใบนี้จะ บานแล้วครับใบนี้จะปูไปกับดินครับ นี่ใบนี้ออกมาใหม่ครับพี่น้อง นี่ลักษณะของเพิ่นครับเพิ่นจะออกแนวนี้ครับ เพิ่นคันดากลุ่มไหนเพิ่นหลายเพิ่นก็อยู่เป็นกลุ่มแนวนี้ครับพี่น้อง นี่อยู่เป็นกลุ่มแนวนี้ครับ นี่ครับคือวานตูบหมูบครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ดอกหนึ่งครับขนาดไฟใหม่เลยครับ ไฟใหม่ปลายังเกิดอยู่ครับนี่ นี่ครับเห็ดเผิงไตไก่ครับจีครับจีน้อยๆครับพี่น้อง เอาครับจีน้อยก็เอาครับเอาไว้ก็บ่บ่เหลือครับ เอาไว้คนก็เอาคือเก่าครับพี่น้องนี่ นี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งไตไก่นี่ครับ จะเป็นขยุกขยักจังซี่แหละครับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไตไก่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นเห็ดผึ้งข้าวสารครับ นี่ครับ นี่ ดอกขาวๆนี่ครับ น่าจะแมนหรือบ่แมนครับบ่ฮู้คือกัน นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับดอกหนึ่ง สองดอกครับสองดอกน้อยๆ นี่นี่ครับ
เออดอกน้อย
แม่นนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
เห็ดผึ้งข้าวสาร นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวสารอีกแล้วครับ ดอกเล็กๆ นี่ครับ เห็ดผึ้งข้าวสารครับพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องพ้ออีกแล้วครับพี่น้องพ้ออีกแล้ว เห็ดครับแต่ว่าเป็นเห็ดละโงกครับ อันนี้เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง เป็นดอกแรกของปีครับเห็ดละโงกขาวบานครับพี่น้อง แรกของปีครับในรอบหลายๆปีครับบ่ได้หาเห็ดมาดนแล้วครับพี่น้อง บ่ได้หาเห็ดไอ้อยู่แถวบ้านเฮาครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ เอาที่ดอกครับขาบ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดละโงกขาวดอกสวยๆครับ บานก็เอาครับพี่น้อง สวยๆครับ นี่พ้ออีกแล้วครับพี่น้องพ้ออีกแล้วนี่ครับเห็ดผึ้ง นี่ครับดอกกำลังสวยๆครับพี่น้อง ดอกกำลังสวยๆเป็นเห็ดผึ้ง เป็นเห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้บ่หลายครับพี่น้องก็ได้พ่อได้แกงครับ คลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง